สวัสดีครับผวาหน้ากล้องวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ งูนะครับ หรือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ฟีฟี่พาร์คนะครับแล้วก็โรงงานฟีฟี่ฟู้ดของผมเองซึ่งเดิมทีนะฮะที่ตรงนี้นะครับผมข้างหลังผมเนี่ยเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่า ผ่านน้ำ พอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยผ่านน้ำเราก็ปิดตัวไป
คือตอนแรกนะคะเป็นลานผ่านน้ำแล้วทีนี้รู้สึกว่าในน้ำอ่ะต้องมีพญานาคหรือมีงูแน่นอนนี่คือความคิดของเรานะคะ ตั้งแต่แรกเลย ก็เลยบอกว่าอ่ะพูดเล่นๆถ้าเกิดว่าถูกหวยลาวจะทำตรงนี้เป็นบ่อพญานาคแล้วก็จะไปบูชาพญานาค มาไว้ที่หน้าร้านจะทำเป็นบ่อน้ำพุอะค่ะเหมือนเป็นฮวงจุ้ยด้วยแล้วทีนี้อยู่ดีก็ถูกหวยลาวก็ถูกประมาณนึงพอสามารถที่จะจ่ายค่าองค์พญานาคได้อะค่ะ แล้วก็เลยไปกับ แฟนค่ะไปกับพี่เอสไปที่ร้าน แล้วพอดีเป็นองค์พญานาคที่แบบไม่มีสีอะค่ะ ก็เลยเราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร แต่เราเห็นองค์เนี้ยแล้วเราชอบเขาให้เลือกตามที่เราชอบใช่ไหมคะยูก็เลยรู้สึกว่ายูชอบองค์นี้ก็เลยเลือกมาเป็นองค์นี้ค่ะ
ก็ให้อาจารย์โอเล่ครับมาดูสถานที่ว่า เราควรจะทำโรงงานตรงไหนดีเพราะตอนแรกเราคิดว่าเราจะรื้อที่ตรงนี้นะฮะที่เป็นเทอร์เลสนั่งกินอาหารเนี่ยออกมาสร้างเป็นโรงงาน อาจารย์โอเล่ก็ได้มาดูสถานที่เสร็จปุ๊บมาเห็นต้นไม้เสร็จปุ๊บเห็นบ่อน้ำเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่า โรงงานไม่ควรอยู่ทิศนี้นะครับอาจารย์โอเล่ก็เปิดหลอกแกนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะที่ท่านถือเป็นเหมือนเข็มทิศของจีนนะครับที่ใช้ดูฮวงจุ้ยตรวจฮวงจุ้ยอาจารย์โอเล่ก็บอกว่าที่ที่เหมาะก็คือที่ที่สร้างโรงงานปัจจุบันนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งเป็นที่ ลานจอดรถเก่าของผ่านน้ำนะครับก็เป็นที่บริเวณเดียวกันของเรานี่แหละนะฮะ ครั้งนั้นอาจารย์โอเล่ได้ทักกับ คุณยูนะฮะหรือว่าคุณก้อยเนี่ยเจ้าของสถานที่นะครับซึ่งเป็นหุ้นส่วนกับผมว่าที่นี่ มีพญานาค สีรุ้ง
แล้วพอมีวันหนึ่งอาจารย์โอเล่อะค่ะ เดินทางมาเหมือนมาดูฮวงจุ้ยที่จะทำโรงงานแล้วก็ทำร้านนะคะ ให้ที่นี่นะคะ อาจารย์โอเล่เดินมาทักที่พญานาคองค์นี้ว่า สีเนี้ยค่ะ ไม่มีคือเป็นสีปูนเป็นสีทันสมัยสมัยใหม่อะค่ะ คือไม่มีในตระกูลพญานาค ยูก็เลยถามว่าแล้วจริงๆพญานาคองค์นี้ค่ะ เป็นสีอะไร อาจารย์โอเล่ก็เลยบอกว่าเป็นสีรุ้ง
ตอนนั้นก็ลืมกันไปแล้วฮะว่า เรื่องราวที่อาจารย์โอเล่ทักเอาไว้เนี่ยมันมีหลายเรื่องราวนะครับเยอะแยะไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นไม้เรื่องงูนะครับแล้วก็เรื่องเจ้าที่เจ้าทางแต่มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่อาจารย์เขาพูดเอาไว้แล้วเพิ่งจะมาคลิกกันเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับซึ่งเจ้าของที่เนี่ยเขาไปซื้อรูปปั้น พญานาคมา เอามาตั้งเอาไว้แล้วก็ทำบ่อน้ำเอาไว้ตอนที่เป็นร้านอาหารณตอนนั้นเนี่ยนะครับพญานาคเนี่ย เป็นสีที่มาจากร้านขาย เขาเรียกว่าปูนปั้นตามข้างทางนะครับสีเดิมๆมาก็คือเป็นสีปูนเลยวันหนึ่งครับมีเพื่อนของ คุณก้อยนะครับ มานอนที่นี่แล้วก็ฝันครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องความฝันเขากัน
ก็ วันนั้นก็ผมก็ง่วงนอนผมก็เข้าไปนอนในห้องเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วพอดีฝันถึง งูใหญ่สองตัว อีกตัวหนึ่งอ่ะผมเห็นเป็น งูจงอางแผ่แม่เบี้ย ใหญ่มาก
สีอะไรครับ
สีออกสี เหลืองปนดำครับ ส่วนอีกตัวนอนขดอยู่ ผมไม่เห็นหัวนะนอนขดอยู่เป็นสีลุ้ง
ลักษณะก็คือถ้าให้เห็นภาพคือตัวสีรุ้งเนี่ยนอนขดเป็นวงกลมใช่ไหมครับ
ใช่นอนขดเป็นวงกลม
แล้วก็ตัวสีดำเนี่ยอยู่ลักษณะ
อยู่ข้างๆครับแต่ชูคอมา
ข้างๆสีรุ้ง ชูคอเป็นแม่เบี้ยเหมือนลักษณะ
ใช่
เป็นผัวเมียกันไหมหรือเป็น
ไม่นะพี่เขาจะชูคอแล้วก็ตัวเขาจะยาวแต่ตัวใหญ่มาก
อันนี้คือความฝัน
ใช่ความฝัน
ตัวจริงที่ปรากฏอยู่ตรง ในลำธารเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้มันเป็นน่าจะเป็นงูหลามพี่งูหลาม เลาะมาจากตรงนู้นนะมาเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปในกอนู้น
หลามกับเหลือมคล้ายๆกันใช่ไหม
คล้ายๆกันแต่ลายไม่เหมือนกันพี่ ลายจะต่างกัน
อ๋อ ไม่ใช่งูจงอาง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่งูจงอาง
คือฝันก่อน
ผมฝันก่อน
จะเจองูจริง
ใช่ใช่
อ๋อแต่แค่เป็นงูคนละประเภทกันเฉย
ใช่ตอนผมฝันแต่ผมไม่ได้บอกใครนะผมเพิ่งจะมาบอกก้อยพอมาบอกก้อยก้อยตกใจเลยว่า เป็นสีรุ้ง อย่างที่อาจารย์โอเล่ได้บอกไว้ว่า มีพญานาคสีรุ้งอยู่ที่นี่แต่ผมฝันผมไม่ได้บอกใครเพิ่งจะมาบอกไม่กี่วันนี้เอง
ครับ แล้วก็ เจองูก่อนค่อยบอกคุณก้อย
ใช่ ไอ้เจองูทีหลังไงพี่
เจองูที่หลัง
ใช่วันนั้น
ฝันก่อนเจองูแล้วค่อยบอกทีหลังอ๋อโอเคครับ
ใช่ ใช่ ครับผม
แล้วเพิ่งมาทราบหลังจากที่อาจารย์โอเล่บอกว่าพญานาคสีรุ้งอะค่ะเป็นพญานาคอีกหนึ่งตระกูลที่มีอยู่จริงนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลยตกใจแล้วเฮ้ย ทีนี้คืออาจารย์โอเล่ก็เลยแนะนำให้เราอะค่ะช่วยกันทาสีให้เป็นสีรุ้งแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทาค่ะ
ครับ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งมีเพื่อนนะคะมานอนที่นี่คือปกติตอนนี้เราย้ายมาที่นี่นะคะมานอนกันที่นี่แล้วก็ พี่คนนี้ค่ะเป็นเพื่อนของพี่เอสแล้วเขาไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนแล้ววันนั้นนะคะเขานอนแล้วเขาฝันเห็นพญานาค ฝันเห็นงูนะคะ แล้วก็เป็นงูเหมือนเป็นงูสีดำคล้ายๆจงอางนะคะ แผ่แม่เบี้ยอยู่ข้างๆหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรคะหนึ่งตัวแล้วกัน แล้วก็เป็นขดอยู่อีกหนึ่งตัวนอนอยู่ข้างๆเขาอะค่ะ เป็นสีรุ้งซึ่งเขาไม่เคยทราบมาก่อนว่าอาจารย์นเรศได้ทักอะไรไว้อะค่ะ ซึ่งยูก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนกันนะคะเดี๋ยวกลัวเขาจะคิดว่าแบบเป็นเรื่องแบบตลกอะไรอย่างนี้ แต่ว่าวันนั้นพอเขาเล่าให้ยูฟังปุ๊บหูยูกระโดดเลยตกใจมากคือแบบ ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยเรื่องนี้มีแค่ยูอาจารย์โนเล่แล้วก็พี่เอสนะคะที่พอจะทราบเรื่องนี้เท่านั้นนะคะ
และเรื่องที่พีคไปกว่านั้นคือมีงูจริงๆมาปรากฏอยู่ข้างๆหนองน้ำ
ใช่ค่ะ
ข้างลำธาร
ใช่ค่ะแล้วคือวันนั้นนะคะวันมันน้ำหลากอะค่ะแต่ปกติก็จะมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วแต่พอตั้งแต่หลังจากที่พี่เขาฝันเห็นงูสีดำหลังจากนั้นก็คือมีงูสีดำเนี่ยค่ะวนไปเวียนมาอยู่ในหนองน้ำข้างๆที่เราพักอยู่อะค่ะ แทบจะทุกวันที่น้ำมาเลยค่ะช่วงนี้คือเห็นบ่อยมากมาชูคอให้เห็นแล้วก็จะว่ายน้ำทวนน้ำขึ้นไปอะค่ะจริงๆน้ำจะไหลแรงมากงูจะไม่แบบจะต้องแบบไหลตามน้ำไปใช่ไหมคะแต่นี้ไหลทวนน้ำขึ้นมาอยู่เรียกตรงนี้ว่าคล้ายๆเหมือนถ้ำอะค่ะเหมือนถ้ำที่เวลาใครที่แบบมีสัมผัสพิเศษตรงนี้มาก็จะบอกว่าตรงนี้คือถ้ำที่แบบงูจะอยู่หรือมีพญานาคอยู่นั่นเองค่ะ
แล้วงูยาวที่ถ่ายได้ใครเป็นคนถ่ายได้ครับ
ช่วยกันถ่ายค่ะแล้วก็ที่เห็นหลักชัดๆก็คือเป็นกล้องของยูค่ะ
อ๋อ
ที่กล้าเข้าไปถ่ายส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนกล้าเข้าไปถ่ายค่ะ
ที่มีคลิปออกมานะ
ใช่ค่ะที่มีคลิปออกมา
เดี๋ยวเราไปดูคลิปกัน
ได้เลยค่ะ